Weekly Ringside ชุดจุ๋มพาลุย
ต่ออีกค่ะคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปจังหวัดลพบุรีค่ะ แต่ไม่ใช่ไปดูลงดูลิงที่ไหนนะคะคุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมไปอบรมค่ะโอ๊ยไม่ใช่ว่านิสัยไม่ดีนะคะคุณผู้ชมโอ้โหก็เพราะว่าของดีของเด่นอยู่ที่การอบรมนี้แหละค่ะโอ้ยอบรมนี่คือขุมคลังแห่งปัญญาเลยนะคะคุณผู้ชมคะอบรมได้ทั้งความสุข และก็ได้ทั้งรอยยิ้มที่สดใสด้วย เอ๊ะงงละสิเขาอบรมกันยังไงล่ะคะครูขา <laughs> ก็ต้องพาไปชมเลยสิคะคุณผู้ชมไปเลยค่ะคุณผู้ชมก็อบรมกับเขาแล้วมีรอยยิ้มแน่นอนจ้า โอ้โห นี่แหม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 ่น้องซันต้าก็ไม่รู้หายไปไหนบอกให้พี่จุ๋มมายืนพูดอยู่เปล่าเปล่าเปล่าคนเดียวเนี่ย น้องบอกว่าจะไปดูลิงสงสัยไปให้อาหารลิงจนเพลินแล้วเนี่ยไม่กลับมาหาพี่จุ๋มเลย โอ้โหก็ว่ากันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอาเอาเอามาถึงเรื่องราวดีๆ พูดก่อนน้องซันต้าก็ได้ค่ะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี พร้อมปรับตัวสู่การเรียนการสอนในยุคใหม่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลดข้อด้อยสร้างข้อเด่นผ่านการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยเทคนิค จี พาส ไฟว์ Step ด้วยสื่อดิจิทัล เทคโนโลยี และนวัตกรรม โอ้ฟังดูแล้วเป็นเลิศอะเลิศจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เอ่อกระทรวงศึกษาธิการก็คงขับเคลื่อนไปหมดทุกประเทศเพราะว่าได้เลือกโรงเรียน โรงเรียนต้นแบบนะฮะโรงเรียนต้นแบบของแต่ละอำเภอนะครับเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นก็ก็เมื่อเลือกโรงเรียนต้นแบบ ระดับประถมหนึ่งโรงระดับมัธยมหนึ่งโรงแล้วในทุกอำเภอแล้วก็ต้องขยายไปจนครบทุกอำเภอทั่วประเทศมันถึงจะทำให้เกิดการกระจายการเปลี่ยนแปลงการศึกษาเนี่ยได้ทัดเทียมกันนะและสอดคล้องกันกับหลักสูตรนะเพราะใช้หลักสูตรเดียวกันนะครับฮะฮะ ก็ก็ปัญหาอุปสรรคก็คือจะเห็นปัญหาของความไม่ไม่พร้อมของนักเรียนคือนักเรียนเขาเขาไม่อยากจะเรียนนะครับเพราะว่า เรามาเน้นเนื้อ มาเน้นท่องมาเน้นจำ แล้วเราจะมาเน้นวิชาหลัก บางวิชาเป็นหลักนะครับเมื่อเราเน้นวิทย์กับคณิต ใช่ไหมฮะแต่เด็กคนอื่นเก่งศิลปะเก่งดนตรีเก่งนาฏศิลป์เก่งการงานอาชีพเก่งสังคมอย่างเงี้ยเขาเขาก็เลยถือว่าเป็นวิชาเขาเป็นวิชารอง
จริงๆตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็คือคุณครูนะครับแล้วตัวอุปสรรคเองก็คือคุณครูเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจจริงความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้กระบวนการเรียนรู้ตัวเนี้ยที่เอาไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้นักเรียนเขาสามารถพัฒนานวัตกรรมได้นะครับในสถานการณ์จริงของชุมชนท้องถิ่นก็เป็นสิ่งที่ ที่ผู้บริหารชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือศึกษานิเทศในท้องถิ่นนะครับนั้นๆเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการนิเทศกำกับติดตามด้วยกระบวนการเรียนรู้นะครับในลักษณะของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
จากแต่เดิมนะครับโรงเรียนส่วนใหญ่ที่เป็นท้องถิ่นนะครับคุณครูส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการสอนในรูปแบบเดิมๆก็คือการสอนแบบบรรยายหรือว่าอาจจะมีการให้เด็กได้ทำแบบ กิจกรรมบ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับในวันนี้หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กระบวนการในการจัดการเรียนรู้ที่เป็น จี ไฟว์ ห้า Step นะครับ ก็จะทำให้เด็กๆนะให้คุณครูของเราเนี่ยครับไปปรับนะครับวิธีการเรียนการสอนนะครับในรูปในรูปแบบที่เป็น Active Learning เนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ รูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นในเชิงรุกนะครับก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมมากกว่าที่เรื่องของการบรรยาย
ยอดเด็ดมากๆเลยจ้าถือเป็นการเรียนรู้สร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่การเรียนการสอนยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เข้าใจการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปตามโลกโอ้โหถือว่าเข้าสู่แผนการสอนเชิง จี พาส ไฟว์ Step นำไปสู่การสร้างนวัตกรโอ้ยนี่ถือว่าให้เด็กเนี่ยมีนวัตกรรมชี้วัดความสำเร็จของการศึกษาต่อไปนะจ๊ะเนี่ยโอ้ยครูก็เลิศนักเรียนก็เลิศอุ้ยโอ้ยครูก็เลิศนักเรียนก็เลิศโอ้ยเลิศทุกอย่างเลยโอ้ยเด็ดจริงๆเด็ดอย่างนี้ไม่มีใครเกินการศึกษาไทยสุดยอดจ้าปรบมือรัวๆเลยขอบคุณนะคะสพฐ และมราชภัฏสวนสุนันทาที่มีต้นแบบโครงการดีๆแบบนี้สัปดาห์หน้าจุ๋มจะพาไปที่ไหนล่ะคะคุณผู้ชมโอ้ยก็เช็ดจอรอชมสิคะรับรองค่ะเด็ดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะบุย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 จุ๊บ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 นะคะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มชื่นใจทุกสถานการณ์ต้องน้ำดื่มซาร่ามากกว่าคำว่าน้ำดื่ม
Thailand Weekly.